ชมพูมะเมี่ยวมาจ้ะวันนี้เจ๊มีอ่างเปาให้ด้วยนะหุยมีอ่างเปาด้วยจ้ะคนละซองนะขอบคุณค่ะเจ๊ซองหนามากฉันว่านะเงินในนี้ไม่ต่ำกว่าหมื่นแน่เลยงั้นแกะดูเลยอะไรเนี่ยครีมซองเคียโนตเอา้าของฉันก็เหมือนกันได้สูตรหายาสามซองตุดจีนทั้งทีแทนที่จะให้เงินได้อะไรก็เอาถึงมะเมี่ยวอันนี้ก็ใช้ดีพี่ใช้อยู่เจ๊ยังไงก็คือเจ๊งกเอ้ามะเมี่ยว หมดอีกแล้วเติมเท่าไหร่ก็ไม่พอขายเดี๋ยวหนูไปเอาเคียร์โนตมาเติมไว้เยอะๆเลยนะมันขายดีเที่ยงแล้วค่ะหนูจะไปกินข้าวเจ๊คะมันเอามาเติมให้แล้วคะ่ะเติมให้เยอะๆเลยนะจ๊ะชมพู่สองตัวนี้ขายดีมากเลยค่ะมันใช้ดีมากเลยนะคะเจ๊ใช้แล้วหน้าใสาไม่เป็นสิวด้วยเมีม่ยวเป็นสิวเต็มหน้าเลยหนูบอกให้เอาไปใช้มันก็ไม่เชื่อช่างเขาเถอะเจ๊กลับก่อนนะคะวันดีค่ะเดี๋ยวก่อนจ้ะ ปีนี้เจมีอ่างเปาพิเศษให้กับพนักงานดีเด่นด้วยนะและคนที่ได้ก็คือชมพู่จ้ะขอบคุณค่ะเจ๊หูขอบคุณค่ะเจ้ยังไม่หมดนะแล้วก็มีอันนี้ได้จากเซรั่งเคียโน่เจให้เอาไปใช้เลยทั้งหมด4กองเป็นรางวัลของคนขยันนะขอบคุณค่ะเจ๊ประหยัดไปอีกตั้งหลายเดือนเลย